ตัวแทนของฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ ดิฉันอดเห็นแขกที่มาในงานเยอะแยะมากภูมิใจและดีใจแทนพ่อแม่ของทุกคนด้วยนะคะ ไม่มีพ่อแม่คนใดที่จะภูมิใจและดีใจ มากไปกว่าวันที่ลูกมีความสุขและสมหวังในชีวิตคู่ แต่ในขณะเดียวกันนะคะการใช้ชีวิตคู่นั้น ไม่ได้ราบรื่นโรยบนกลีบกุหลาบเสมอไปนะคะอาจจะมีหนทางบางอย่างบางแห่งขรุขระ มีอุปสรรคปัญหาบ้างแต่ขอให้คู่บ่าวสาว ให้หลานให้ยุ และฮัจญะรอมะ จงอดทนเข้มแข็ง และหันหน้าเข้าหากัน ปัญหาอุปสรรคทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหมดนะคะ และในวันนี้นั้น ดิฉันต้องขอ อำนาจแห่งอิบลลอฮ์ ซุบฮา นะฮูตะอาลาขอให้คู่บ่าวสาว คุณฮยุ และฮัจญะโรมะมีความสุขและสมหวังในชีวิตคู่ตลอดไป และ คู่รักที่ต้องการก็คือ ไม่ได้ต้องการความรักที่เพิ่มขึ้นหรอกค่ะแต่คู่รักนั้นต้องการ คือความรักที่ไม่มีวันลดลงค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์